สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องอาคนสวยสาวเมืองขอนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำฉู่ฉี่ปลาทอดค่ะ ปลาฟอเรลเลอร์นะคะ แล้วก็ไข่เจียวร้อนๆนะคะ ไข่เจียวหมูสับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะทอดปลานะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ทอดจนกว่าปลาของเราจะ กรอบเหลืองดีนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ทอดปลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักปลาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำ ซอสของเราเลยนะคะ ค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ใส่ไปนิดนึงก่อนค่ะ แล้วก็คนให้กะทิมันละลายนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงแดงค่ะ เป็น แกงเผ็ดก็ได้นะคะ พริกแกงแดงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ขยี้ให้มันละลายนะคะ ให้มันแตกตัวนะคะ จากนั้นแล้วก็คนไปค่ะ ผัดให้เครื่องแกงหอมเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวก่อนนะคะ ถ้ารสชาติมันไม่อร่อยหรือยังไงเราค่อยปรุงเพิ่มทีหลังก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่กะทิลงไปอีก ที่เหลืออยู่อะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้น้ำตาลของเราละลายนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะชิมดู ซอสของเรานะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะปรุงเพิ่มนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือนิดนึงนะคะ ก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ รู้สึกว่าน้ำซอสมันเหนียวเหนียวข้นนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะพอซอสเราสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ใบมะกรูดซอยค่ะ อันนี้เป็นใบมะกรูดอบแห้งที่เอามาจากเมืองไทยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสเราจะรู้ได้ไงว่าสุกก็คือว่าตรงหน้าซอสนะคะ มันจะ สีของพริกแดงๆค่ะ มันจะลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งค่ะ ค่ะ ตอนนี้ซอสของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาตั้งกระทะนะคะ ตอนนี้เราจะเจียวไข่นะคะ ทำไข่เจียวหมูสับค่ะ ตั้งกระทะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่เจียวที่เราปรุงไว้ค่ะ จะมีหมูสับ มีหอม น้ำมันหอยค่ะ รสดีนิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็เราก็จะตีให้เข้ากันเลยค่ะ พอกระทะร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่เจียว ไข่ที่เราตีไว้อะค่ะ ใส่ลงไปในกระทะเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไข่เจียวหมูสับเราก็สุกแล้วนะคะ เราจะตักใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะไป จัดจานนะคะ ปลาทอดฉู่ฉี่ของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาจัดจานนะคะ ก็เอาซอสราดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ในจานเราจะเล็กนิดนึงนะคะ ก็ราดซอสข้างบนค่ะ ราดให้ทั่วตัวปลาเลยนะคะ น้ำซอสจะได้ซึมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรื่องง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Kick.